เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญมาเป็นประจำนะคะและมาพร้อมกับคุณธนภัทรปัญญาเฟื่องค่ะสวัสดีค่ะคุณธนภัทรคะ
สวัสดีครับคุณนันทพันธ์และก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของสตง.กับการตรวจสอบสินทรัพย์โครงสร้างพื้นฐานนะคะถนนคอนกรีตเสริมเหล็กคุณผู้ฟังคงเคยได้ยินคำว่า infrastructure นะคะหรือว่าโครงสร้างพื้นฐานถือว่าเป็นเรื่องราวสำคัญเลยในการที่จะสร้างขึ้นมาโดยหน่วยงานภาครัฐเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเพื่อที่จะใช้เป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะสามารถขับเคลื่อนเรื่องราวของเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นกระบวนการขนส่งถ้าเรามีระบบคมนาคมที่แข็งแรงเราก็จะใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อที่จะสนับสนุนอาชีพต่างๆที่เกิดขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราจะมาคุยกันก็จะเป็นเรื่องของการตรวจสอบสินทรัพย์ของโครงสร้างพื้นฐานนะคะซึ่งโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมีค่อนข้างจะเยอะแยะเลยเดี๋ยวยังไงคงจะต้องให้คุณธนภัทรเสริมสักนิดนึงว่าเราจะคุยเน้นหนักในเรื่องใดเป็นพิเศษเชิญเลยค่ะ
ครับสินทรัพย์โครงสร้างพื้นฐานเนี่ยอย่างที่คุณณัฐพัฒน์บอกไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบคมนาคมก็จะมีถนนสะพานหรือระบบสาธารณูปโภคประปาไฟฟ้านะครับซึ่งแน่นอนว่าการสร้างอย่างที่พูดมาเนี่ยมันต้องใช้งบประมาณแผ่นดินซึ่งการใช้งบประมาณแผ่นดินก็จะมาควบคู่กับการตรวจสอบนะครับวันนี้เราก็เลยจะพาท่านผู้ฟังทุกท่านเนี่ยไปทำความรู้จักกับการตรวจสอบโครงสร้างพื้นฐานแต่จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานประเภทใดตรวจแล้วเนี่ยเราเจออะไรบ้างและเกิดประโยชน์กับเราทุกคนในฐานะเจ้าของเงินแผ่นดินอย่างไรนะครับวันนี้รายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.นะครับได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านการตรวจสอบโดยตรงนะครับที่ทำให้ความรู้กับเราท่านผู้ตรวจชัชพรพินทุวัฒนะผู้ตรวจเงินแผ่นดินสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่12จะให้ข้อมูลกับเราครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนันประภัสเฉลิมสินหิรัญคุณธนภัทรปัญญาเฟื่องผู้ดำเนินรายการที่น่ารักทั้งสองท่านนะคะ
ค่ะท่านผู้ตรวจคะในส่วนของการตรวจสอบเนี้ยค่ะคืออยากให้เล่าให้ฟังสักนิดนึงทำไมเราถึงเลือกตรวจสอบอันนี้เพราะว่าจริงๆแล้วโครงสร้างพื้นฐานมันมีเยอะแยะไปหมดเลยสตง.
ค่ะ ค่ะ ได้ อือฮึ
ต้องสุ่มตรวจถูกไหมคะอันนี้เราสุ่มตรวจอย่างหนึ่งทำไมถึงเลือกโครงการนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ขออนุญาตอย่างนี้นิดนึงค่ะเพื่อให้เสริมความรู้ความเข้าใจกับผู้ที่ได้รับฟังทุกท่านด้วยนะคะในเรื่องกรอบของการดำเนินงานของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยนะคะพอดีในช่วงของปีงบประมาณ 2563 เนี่ยจริงๆแล้วสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินจะกำหนดแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณนะคะทุกๆปีแต่พอในปีงบประมาณ 2563 เนี่ยเรามีการดำเนินการตรวจสอบเกี่ยวกับ การตรวจสอบของการปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบนะคะซึ่งมีการกำหนดแผนปฏิบัติราชการเกี่ยวกับการตรวจสอบคุณภาพความแข็งแรงนะคะหรือที่เรียก strength นะคะ strength หรือกำลังอัดนะคะของถนนคอนกรีตเสริมเหล็กหรือที่เรียกย่อๆว่าคสลอลิงนะคะของหน่วยงานที่เป็นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจุดมุ่งหมายของเราอ่ะคือต้องการให้ทราบว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอ่ะมีการกำหนดเงื่อนไขในสัญญาหรือเอกสารเนี่ยที่เป็นส่วนหนึ่งของสัญญานะคะว่ามีการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพของความแข็งแรง
ครับ
strength หรือกำลังอัดของถนนคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยเป็นไปตามประกาศของกรมทางหลวงชนบทนะคะซึ่งกรมทางหลวงชนบทจะมีเรื่องของมาตรฐานทางหลวงท้องถิ่นของปีพุทธศักราช2550 อยู่นะคะตรงนี้แหละค่ะจะทำให้เราได้เห็นว่าองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีการตรวจรับหรือเบิกจ่ายเปิดใช้งานถนนก่อนที่มีผลการทดสอบความแข็งแรงของคอนกรีตตามที่มาตรฐานเนี่ยประกาศกรมทางหลวงชนบทได้กำหนดไว้หรือเปล่าเพราะนี่ก็คือกรอบของแผนปฏิบัติราชการประจำปีพอดีในภาคที่เราดำเนินการอยู่เนี่ยก็จะเป็นมีจังหวัดที่เกี่ยวข้องอยู่ 4-5 จังหวัดนะคะก็จะมีเพชรบุรีราชบุรีกาญจนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะคะสมุทรสงครามซึ่งเราก็จะต้องเลือกตรวจสัญญาพวกนี้ค่ะเพียงแต่ว่าเมื่อกี้นี้คำถามที่ทางคุณนันประภัสได้ถามว่าทำไมถึงเลือกตรวจการเลือกตรวจของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะไม่ใช่ว่าสุ่มตรวจยังไงก็ได้นะคะโดยปกติของเราเนี่ยจะมีหลักเกณฑ์มาตรฐานเกี่ยวกับการตรวจเงินแผ่นดินนะคะซึ่งมีการประกาศไว้ในราชกิจจาด้วยออกโดยคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนะคะซึ่งมันจะมีหลักเกณฑ์มาตรฐานการตรวจเงินแผ่นดินด้านการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมาย ตรงนี้เราจะมีกรอบที่กำหนดว่า มันมีการคัดเลือกหน่วยรับตรวจนะคุณจะคัดเลือกหน่วยรับตรวจอย่างไรในกรณีของหน่วยงานที่เราตรวจพบเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับถนนคอนกรีตเสริมเหล็กของหน่วยงานท้องถิ่นแห่งนี้พอดีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบซึ่งจริงๆเนี่ยน่าจะให้เกียรติกับน้องเขาที่เขาเป็นคนตรวจพบตั้งแต่ครั้งแรกนะคะว่าน้องเขาชื่อนายปิยวัฒน์เขาก็ตรวจสอบแล้วก็เลือกตรวจตรงนี้ในการตรวจสอบเราก็จะมีเกณฑ์มาตรฐานในการเลือกตรวจสอบพอเราเลือกปุ๊บน้องเขาบอกว่าอ๋อไอ้ตรงนี้เนี่ยหน่วยงานแห่งนี้เนี่ยเข้าตามแผนปฏิบัติราชการคือมันมีเรื่องของการก่อสร้างแล้วก็วงเงินน่ะสูงประกอบกับหน่วยงานทั้งสองโครงการเนี่ยพอเขาไปประเมินความเสี่ยงเขาเห็นว่าการจัดทำโครงการทั้งสองสัญญาเนี่ยมีระยะเวลาใกล้เคียงกันเขาก็เลยเลือกที่จะตรวจสอบหน่วยงานนี้นะคะ
คือเมื่อกี้ท่านผู้ตรวจบอกว่าตรวจเรื่องความแข็งแรงของถนนคอนกรีตเสริมเหล็กทีนี้ความแข็งแรงของถนนคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยครับสตง.มีวิธีการตรวจสอบตรงนี้อย่างไรอะครับ
ค่ะ อือฮึ อย่างนี้นะคะในหลักของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยโดยหลักการตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเองเนี่ยเขาก็จะมีบอกว่าสตง.มีอำนาจในการตรวจสอบเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินใช่ไหมคะหรือว่าการเงินทั่วไปผลสัมฤทธิ์แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องตรวจสอบตรงนี้ก็คือต้องตรวจว่าการตรวจสอบของเราอ่ะเป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับมติคณะรัฐมนตรีหรือแบบแผนการปฏิบัติราชการเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะยึดหลักตรงนี้ก่อนว่าในการดำเนินการของหน่วยรับตรวจเนี่ยถ้าเป็นองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นคุณมีข้อกฎหมายระเบียบข้อบังคับที่เกี่ยวข้องอย่างไรก็ต้องเริ่มตั้งแต่ในเรื่องของการดำเนินการของคุณว่าคุณออกแบบรูปรายการคุณใช้แบบของใครตรงนี้ถ้าเป็นองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเวลาเขาจะก่อสร้างถนนหรือมีการปรับปรุงพื้นถนนจากแอสฟัลติกคอนกรีตมาเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กก็แล้วแต่
ครับ ครับ ครับ
สิ่งเหล่านี้ก็ยังต้องใช้แบบมาตรฐานของกรมทางหลวงชนบทซึ่งทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยได้เวียนหนังสือให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นใช้เกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานของการก่อสร้างถนนให้เป็นแบบของมาตรฐานของกรมทางหลวงชนบทค่ะอันนี้พอเขาไปดูเสร็จในการดำเนินการของสตง.ก็ไม่ใช่ดูแค่เรื่องของประกาศกฎระเบียบที่มันเกี่ยวข้องอย่างเดียว เราก็จะไปดูอีกว่าตรงนี้เนี่ยองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นน่ะซึ่งเป็นหน่วยรับตรวจของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ย มีการทำสัญญาแล้วก็กำหนดแบบรูปรายการละเอียดอย่างไรนะคะในเรื่องของการดำเนินการตรวจสอบเราก็ไปดูในเมื่อมันมีรายละเอียดลักษณะแบบนี้ในการดำเนินการเพื่อให้สอดคล้องสอดรับกับแผนที่สตง.กำหนดเราก็จะไปดูเรื่องของการออกแบบส่วนผสมคอนกรีตหรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Concrete Mix Design ซึ่งในเรื่องของการออกแบบส่วนผสมคอนกรีตเนี่ยนะคะมันก็จะเหมือนกับถ้าตัดภาษาช่างเนี่ยคงใช้เวลาอีกนานเพราะฉะนั้นเราขออนุญาตรวบรัดว่ามันก็เหมือนกับเป็นส่วนผสมถ้าพูดถึงเรื่องของการทำอาหารน่ะมันก็จะมีส่วนผสมของการทำอาหารถ้าคุณอยากทำไข่ดาวไข่ดาวเหมือนกันแต่ไข่ดาวแบบไม่มีน้ำมันส่วนผสมต้องมีอะไรบ้าง
ครับ อ่า
วัสดุของเขาก็คือไข่ต้องสดหรือไม่สดยังไงอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นไข่แต่ละที่มันก็จะไม่เหมือนกันก็เปรียบเสมือนการออกแบบส่วนผสมคอนกรีตเนี่ยแหละค่ะหรือว่า
ครับ
mix design เนี่ยตรงนี้มันจะมีแบบมาตรฐานที่กำหนดไว้ว่าในเรื่องของการดำเนินการคุณต้องใช้ส่วนผสมลักษณะแบบไหนทรายเนี่ยคุณใช้ทรายแม่น้ำมันมีความชื้นแตกต่างกันไหมถ้าเป็นทรายแม่น้ำจะต้องใช้ในลักษณะส่วนผสมเท่าไหร่คอนกรีตที่ผสมคุณต้องผสมน้ำมากน้อยแค่ไหนสิ่งเหล่านี้ค่ะเขาเรียกว่าการออกแบบคอนกรีตเพราะฉะนั้นมันจะได้ออกมาเป็นตัวของส่วนผสมที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นพูดให้เข้าใจง่ายๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะว่าเราจะได้รู้ว่าอ๋อเวลาก็พูดถึง mix design มันคืออะไรทำไมถึงต้องมีการออกแบบส่วนผสมคอนกรีตตรงนี้เราก็เข้าไปดูว่าเขาได้กำหนดการออกแบบส่วนผสมคอนกรีตหรือ mix design ไว้เป็นอย่างไรมีการกำหนดค่ากำลังอัดแท่งนะคะตัวอย่างรูปทรงกระบอกหรือกำลังอัดแท่งตัวอย่างของรูปลูกบาศก์เป็นอย่างไรนี่คือหลักการในเรื่องของการตรวจสอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเป็นตัวรายละเอียดที่จะระบุว่าในตัวแบบรูปรายการอ่ะมันควรเป็นเท่าไหร่ในกรณีของที่เกิดขึ้นทั้งสองโครงการเนี่ยเขาก็จะกำหนดในตัวของแบบรูปรายการโดยจะต้องกำหนดในส่วนของแท่งตัวอย่างแท่งคอนกรีตนะคะซึ่งเป็นตัวอย่างรูปลูกบาศก์เนี่ยก็คือใช้อยู่ที่
ครับ
325 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรซึ่งเป็นภาษาอังกฤษเขาก็ใช้ตัวย่อว่า
ครับ
KSC ซึ่งนี่มันเป็นหลักของวิชาช่างเนาะแต่เวลาเราคุยกันในส่วนของการดำเนินการเนี่ยทุกคนก็ไม่ได้จบช่างที่ก็พยายามอธิบายเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายๆขึ้นนี่คือหลักของวิธีการตรวจสอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินก็จะดูตามนี้แล้วเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ความชำนาญเชี่ยวชาญที่ต้องดูทั้งแบบรูปรายการหรือในเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่เป็นวิศวกรอย่างนี้เป็นต้นค่ะนี่ก็คือกรอบที่กำหนดค่ะ
ค่ะ คือพอตรวจสอบเรียบร้อยแล้วอะค่ะ เราเจออะไรบ้างอะคะที่เป็นข้อผิดพลาดแล้วเราอยากจะแนะนำให้หน่วยรับตรวจเขาทำอะค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากเลยนะคะท่าน นันตภัทรผู้ดำเนินรายการคือตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะเพราะว่าการตรวจสอบของเราเนี่ยพอตรวจพบเราก็จะมีข้อเสนอแนะแต่สิ่งที่เราตรวจพบเนี่ยไม่ใช่ว่าจริงๆแล้วว่าสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินในตัวกฎหมายปัจจุบันนะคะซึ่งเป็นกฎหมายใหม่ที่ออกมาตามรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 เนี่ยเราจะไม่ใช่ลักษณะของการที่จะไปจ้องจับผิดหรืออะไรไม่ใช่แล้วนะไอ้อย่างเงี้ยจะไม่เกิดขึ้นในสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเราพยายามจะต้องลบล้างความคิดตรงเนี้ยทั้งของเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเราเองหรือของหน่วยรับตรวจว่าสตง.ไม่ได้มีหน้าที่ในการที่จะต้องมานั่งจับผิดแต่เราตามกฎหมายใหม่เราต้องมีหน้าที่ในการที่จะให้ข้อคิดเห็นเป็นที่ปรึกษาเป็นข้อเสนอแนะให้กับหน่วยงานลดการทำความผิดพลาดตัวระเบียบซึ่งมันจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อทางราชการหรือจะนำไปสู่ในเรื่องของประเด็นการทุจริตซึ่งการทุจริตเมื่อมันเกิดขึ้นพอสตง.ตรวจพบเรามีหน้าที่อย่างเดียวค่ะคือเราต้องส่งให้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือสำนักงานป้องกันการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.นั่นเองนะคะก็แล้วแต่ว่าระดับของผู้ที่กระทำความผิดจะเป็นระดับไหน ทีนี้ในส่วนของโครงการนี้ค่ะที่ไปตรวจพบเนี่ยนะคะน้องเขาก็บอกว่าในแต่ละครั้งที่เขาตรวจพบเนี่ยน้องเขาก็จะเข้าไปดูเพราะว่าเขาจะมีหน้าที่ตรวจบัญชีด้วยเนาะตรวจการเงินนะคะเช้าๆเขาก็จะเข้าไปดูถนนเส้นนี้มันสร้างเสร็จแล้วหรือยังตามแบบสัญญาที่กำหนดเนี่ยมันจะต้องเสร็จภายในต้นเดือนกันยาแต่อย่างเงี้ยเขาเสร็จแล้วหรือยังก็ปรากฏว่าพอเราไปดำเนินการเลือกสัญญานี้เข้ามาตรวจเราไปตรวจจริงๆก็อย่างที่เกิดในการวิเคราะห์ความเสี่ยงของเราไว้ก็ปรากฏว่างานที่ตรวจสอบ ไม่เป็นไปตามแบบรูปรายการละเอียดข้อกำหนดก็คือในสัญญาเนี่ยกำหนดไว้นะคะว่าตัวงานคอนกรีตเสริมเหล็กตามแบบรูปรายการให้ใช้คอนกรีตที่มีกำลังอัดปลายหรือตัวแท่งคอนกรีตที่กำหนดไว้นะคะว่าต้องเป็น15 คูณ 15 คูณ 15 เซนติเมตรอายุเนี่ยโดยปกติอายุของแท่งคอนกรีตเนี่ยยังไงเขาก็ต้องใช้ 28 วันเพราะฉะนั้นถึงได้มีตัวกำหนดตรงนี้ไว้ว่า ถนนเนี่ยเมื่อเวลาที่ราดคอนกรีตเสร็จแล้วเนี่ยคุณจะต้องบ่มคอนกรีตให้ถึง 28 วันเสียก่อนคุณถึงจะรอมันเซ็ตตัวหรืออะไรปุ๊บแล้วก็อีกประการหนึ่งคือคุณต้องเอาผลของการทำตัวอย่างแท่งอัดปลายหรือแท่งคอนกรีตตัวนี้ซึ่งเป็นตัวอย่างเนี่ยส่งให้กับหน่วยงานราชการหรือหน่วยงานเอกชนที่เชื่อถือได้เพื่อไปทดสอบซึ่งสัญญานี้ก็ได้ส่งให้หน่วยงานราชการนะคะไปทดสอบ ปรากฏว่า จากการตรวจพบของเราอ่ะแท่งอัตราในส่วน 15 คูณ 15 เซนติเมตรเนี่ยนะคะมันจะเท่ากับตัวที่เขาส่งทดสอบผลทดสอบแล้วก็ดูจากตัว mix design เนี่ยปรากฏมันได้เท่ากับ 280 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันไม่เป็นไปตามแบบรูปรายการซึ่ง
ครับ
ในส่วนของการดำเนินการตรงนี้เขาก็มีอีกในส่วนของตรงนี้นะคะเราตรวจจัดซื้อจัดจ้างคือตรวจเรื่องของการปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบแต่ปรากฏพอไปเจอลักษณะแบบนี้เข้าปุ๊บมันจะมีเรื่องของการไปดำเนินการที่เกี่ยวกับเรื่องของการเขียนในตัวของเอกสารรับรองว่าผู้รับจ้างเนี่ยดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จถูกไหมคะทั้งที่หนึ่งไม่เป็นไปตามรูปแบบงานยังไม่แล้วเสร็จก็บอกว่าแล้วเสร็จเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาถือว่ามีพฤติการน่าเชื่อทุจริตเขาก็เลยส่งให้สำนักตรวจสอบกรณีพิเศษ
ครับ
ซึ่งสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่12เนี่ยก็ดูแลตรวจสอบเรื่องงานกรณีพิเศษอยู่ก็คือเหมือนกับเป็นงานสืบสวนนะคะ แต่ว่าเราก็รวบรวมรายละเอียดแล้วส่งเพราะฉะนั้นในการดำเนินการตรงนี้เราพอเราเห็นว่ามันไม่เป็นไปตามแบบรูปรายการถ้าเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าความแข็งแรงของคอนกรีตเนี่ยตามแผนปฏิบัติราชการซึ่งเราจะต้องตรวจสอบเพื่อให้เห็นว่าถนนแต่ละถนนบางเส้นเหมือนอย่างที่เราเดินทางไปแล้วอ้าวทำไมเพิ่งสร้างเสร็จใหม่กลับมีรอยร้าวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือส่วนหนึ่งของพื้นฐานตั้งแต่ฐานรากของถนนรวมถึงในเรื่องของตัวคอนกรีตที่ไม่มีความแข็งแรงนะคะบางทีตัวของคอนกรีตเองเนี่ยไม่ได้
ครับ อืม
strength ความแข็งแรงของคอนกรีตไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็จะมีผลขึ้นมาทันทีและนี่ยังไม่ใช่แค่นั้นนะคะในส่วนของการดำเนินการเนี่ยไม่ใช่พบแค่ในเรื่องของตัวค่าของ
ครับ
strength ที่มันไม่เป็นไปตามแบบรูปรายการมันยังมีเรื่องของงานวางเหล็กรอยต่อหรือที่เรียกภาษาอังกฤษว่า
ครับ
dowel bar เนี่ยนะคะซึ่งตามแบบรูปรายการเนี่ยกำหนดให้ใช้เหล็ก RB คุณธนพัฒน์กับคุณนันประพัฒน์พอเข้าใจคำว่า RB ไหมคะท่านผู้ฟังทั้งหลายก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจคำว่า RB มันคืออะไรแต่
อ่าครับ
ค่ะ
จริงๆเนี่ย RB เนี่ยมันเป็นศัพท์วิชาช่างพี่ขออนุญาตรบกวนอย่างนี้แล้วกันเพื่อให้เข้าใจไม่ยาวมากเนาะ RB เนี่ยภาษาอังกฤษมันจะเรียกว่า round bar steel ซึ่งมันเป็นเหล็กเส้นกลมตัวเหล็กเส้นกลมเนี่ยมันจะมีค่าของความแข็งของมันนะคะคือเขาจะเรียกว่า SR Standard Round Bar ซึ่งปรากฏว่าในตัวแบบรูปรายการเนี่ยกำหนดไว้เลยว่าจะต้องใช้เหล็ก RB เนี่ยขนาด 25 มิลลิเมตรความยาว 50 เซนติเมตรแต่ว่าขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นเหล็กกลมผิวเรียบเนี่ยเขาต้องใช้เส้นผ่าศูนย์กลาง
ครับ
19 มิลลิเมตรซึ่งจะมีตัว strength ก็คือไอตัว standard round bar ของเขาเนี่ยนะคะก็จะอยู่ที่มันเป็นมาตรฐานกำลังรับแรงดึงที่จุดครากไม่น้อยกว่า 2,400 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรครากคำนี้มันก็คือเป็นเรื่องของการที่เหล็กตัวนี้มันถูกดึงขึ้นไปเนี่ยความแข็งแรงของเหล็กเนี่ยอยู่ที่จุดไหนที่มันจะทนต่อภาวะการดึงแล้วเมื่อมันถูกกลับมาเนี่ยมันยังจะคงรูปอยู่ได้แต่ถ้าเกิดมันถูกดึงดึงดึงขึ้นจนทนไม่ได้เนี่ยมันก็จะขาดเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาถึงได้เรียกว่าจุดคลากเนี่ยไว้ไม่น้อยกว่า 2,400 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนี่แหละค่ะแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือในแบบรูปรายการเนี่ยเจ้าเหล็ก RB 19 SR 20 ในแบบรูปรายการต้องใช้ทั้งหมด 3,900 ท่อน แต่สิ่งที่สตง.ตรวจพบก็คือมีการก่อสร้างจริงใช้เหล็กเนี่ยไป
ครับ
2,400 ท่อน ซึ่งทำไมมันถึงใช้ 2,400 ท่อน ก็คือมันมีการวางเหล็กอะค่ะ ตัววางเหล็กเนี่ยมันจะมีระยะทางของมันอยู่ ซึ่งระยะเนี่ยปกติเขาบอกว่าจะต้องอยู่ที่ 30 เซนแต่ปรากฏว่าทำจริงเนี่ยทำ 50 เซนนึกออกไหมคะมันจะทำให้ตัวคอนกรีตกับตัวเหล็กที่วางเนี่ยมันจะใช้น้อยลงไป เพราะฉะนั้นเหล็กตัวนี้มันจะขาดหายไปถึง 1,500 ท่อน เพราะฉะนั้นพอรวมทั้ง2โครงการแล้วเนี่ยมันจะทำให้ยอดความเสียหายที่เกิดขึ้นกับทางราชการเนี่ยทั้งหมดก็คือทั้ง2โครงการนะคะ มันก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบแสนนะคะ 90,000 กว่าบาทอย่างเงี้ยนะคะ นั่นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นพอสิ่งที่คุณวางแบบรูปรายการไว้เนี่ยว่าจะต้องแบบระยะ 30 เซนแต่คุณไปใช้ถึง 50 เซนพอท่อนเหล็กมันหายไป มันก็ทำให้ไอ้ตัวเนื้องานเนื้อเงินที่เราจะต้องจ่ายมันไม่เป็นไปตามการก่อสร้างจริง แล้วก็ไม่เป็นไปตามแบบรูปรายการและนี่ก็คือความเสียหายที่เกิดขึ้นอีกเรื่องนึงนะคะแต่ว่าอีก2รายการนะคะ
ครับ
ก็คือถามว่าตอนที่น้องที่เขาตรวจสอบจากผู้จ้างอ่ะมันก็จะมีเรื่องของงานก่อสร้างฐานต่อหม้อเสาไฟฟ้าค่ะ แต่ว่าแบบรูปรายการเขากำหนดให้ก่อสร้างฐานตัวเนี้ย 40 คูณ 40 เซนติเมตร แต่ปรากฏว่าพอเราไปตรวจพบเนี่ยไอ้ฐานตอหม้อมันแค่ 35 คูณ 35 เซนติเมตร มันไม่เป็นไปตามแบบรูปรายการ ตรงเนี้ยสตง.เสนอแนะนะคะ หน่วยที่ตรวจในส่วนของซื้อจ้าง ก็ไปเสนอแนะบอกว่าไปปรับแก้ให้มันถูกต้องตามแบบรูปรายการ ประเด็นตรงนี้หน่วยงานกับผู้รับจ้างอะค่ะก็มีการปรับให้เป็นไปตามแบบรูปรายการ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่เกิดความเสียหายเราก็ไม่ได้ท้วงนะคะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่เป็นข้อถกเถียงกันก็คือเรื่องของงานถมลูกรังไหลทาง ซึ่งตรงนี้ในแบบบอกแล้วว่าในส่วนขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นน่ะเขาจะใช้ในส่วนของตัวที่เป็นไปตามมาตรฐานของกรมทางหลวงชนบท ซึ่งในการก่อสร้างถนนน่ะกรมทางหลวงชนบทก็จะมีพูดถึงเรื่องของงานถมลูกรังไหลทางบดอัดแล้วก็ต้องมีการปูหญ้าของเขาเต็มตามรูปแบบของเขา
ครับ
แต่ว่ากรณีของโครงการเนี้ยทางหน่วยงานแล้วก็คนที่เขาเป็นคนคุมงานนะคะเขาก็บอกว่าตรงเนี้ยไม่ได้คิดค่างานไว้ แล้วก็ไม่เป็นไปตามแบบรูปรายการ คือแบบรูปรายการถูกกำหนดแต่จริงๆอ่ะไม่ได้ถูกคิดค่างานไว้ในตัวการคิดคำนวณราคากลาง เพราะฉะนั้นมันจึงไม่มีความเสียหาย แต่ตรงนี้สิ่งที่สำคัญคือจริงๆเนี่ยคุณต้องกำหนดในสัญญาให้ชัดเจนว่าแบบรูปรายการที่เป็นไปตามประกาศของกรมทางหลวงชนบทเนี่ยซึ่งมันจะมีเรื่องของการทำถมลูกรังไหลทางอ่ะถ้าคุณไม่ได้ทำคุณก็ต้องเขียนให้ชัดเจนว่าตรงนี้จะต้องไม่มีค่างานหรือในแบบรูปรายการเนี่ยสมมุติว่าเป็นแบบรูปรายการแผ่นที่ 7/11 รายการนี้จะไม่มีก็คุณต้องเขียนให้ชัดเจนว่าไม่ใช้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการปรับปรุงพื้นถนนจากแอสฟัลติกคอนกรีตมาเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กอย่างนี้ค่ะซึ่งถามว่ามันไม่เป็นไปตามแบบรูปรายการใช่แต่ตัวเขาเองอ่ะหน่วยงานไม่ได้ปรับแก้ไข แต่ท้ายที่สุดพอสตง.เสนอแนะในส่วนของจัดซื้อจ้างเนี่ยเขาก็ปรับนะคะปรับแก้ไขสัญญาให้เป็นไปตามที่สตง.เสนอแนะรวมถึงตัวเนื้องานที่ไม่เป็นไปตามแบบรูปรายการแล้วก็ลดเนื้อเงินลงแทนที่เราจะต้องจ่ายมากขึ้น ก็ไม่ต้องจ่ายเราก็จ่ายตามเนื้องานที่มันเกิดขึ้นอันนี้ก็คือเป็นข้อหนึ่งที่เขามีการปรับปรุงแก้ไขสัญญาซึ่งอันเนี้ยอย่างน้อยก็ยังมีที่เขาไม่ได้โดนทุกรายการนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ประเด็นมันคืออีกอันนึงว่าในเรื่องของการคิดค่าปรับพอในเรื่องของการที่เขาไปรับรองเอกสารทั้งที่รู้แล้วว่างานยังไม่แล้วเสร็จจริงๆงานตัวนี้ต้องแล้วเสร็จตั้งแต่วันที่2กันยาปรากฏว่าผู้ควบคุมงานก็ไปรับรองว่างานเนี่ยแล้วเสร็จวันที่2ส่วนอีกสัญญานึงเนี่ยบอกแล้วเสร็จประมาณปลายเดือนกันยาอันเนี้ยสัญญานี้เขาคิดค่าปรับให้แต่ข้อเท็จจริงคือคุณยังไม่เสร็จหรอกเดือนกันยาไปเสร็จเอาเดือนนู่นเดือนตุลามันทำให้ตรงนี้มันเกิดเรื่องของประโยชน์ของการคิดค่าปรับให้กับผู้รับจ้างซึ่งตรงนี้มันจะมีค่าความเสียหายขึ้นมาทันทีเลยว่าในเรื่องของค่าเสียหายก็อีกประมาณเกือบล้านนะคะเพราะว่าส่วนของค่าปรับมันจะมีค่าความต่างของมันตรงนี้อยู่เนี่ยค่ะก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องของการตรวจพบนะคะแต่ว่าในส่วนของข้อเสนอแนะเองเนี่ยพอดีทางจัดซื้อจัดจ้างเขาจะไม่ได้ออกรายงานไปที่หน่วยรับตรวจกลายเป็นว่าพอมีพฤติการน่าเชื่อทุจริตมันจึงส่งมาที่สำนักตรวจสอบกรณีพิเศษตรงนี้เราเลยส่งปปช.ในเรื่องของการรับรองเอกสารอันเป็นเท็จเพื่อให้ผู้รับจ้างเนี่ยได้รับประโยชน์ในเรื่องของค่าปรับแล้วก็เป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ ไปรับรองเอกสารว่า งานแล้วเสร็จเป็นไปตามแบบรูปรายการและสัญญาเพียงแต่ว่าตอนแรกอ่ะก็ยังดีอยู่หน่อยนะคะตอนแรกเขาชะลอไม่จ่ายเงินแต่สุดท้ายก็ไปจ่ายเงินก็เลยอันนี้ก็เลยต้องเป็นความผิดสำเร็จจบไปหมดอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่ากังวลนิดนึงเราอ่ะไม่ได้อยากให้เป็นถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องของอาญานะคะเพราะว่าพอส่งปปช.ถ้าปปช.ไต่สวนมีมูลความผิดมันต้องไปดำเนินคดีอาญาขึ้นส่งขึ้นศาลกันไปส่วนเรื่องวินัยอ่ะเราก็แจ้งนะคะเรื่องวินัยอ่ะเราแจ้งให้ผู้บังคับบัญชาก็คือในกรณีจะเป็นนายอำเภอเพราะว่าท้องถิ่นแห่งนี้เขาขึ้นอยู่กับนายอำเภอเพราะฉะนั้นในส่วนของการดำเนินการเนี่ยเราก็ส่งเรื่องของวินัยร้ายแรงคิดดูดิคะกว่าคุณจะมาขึ้นมาเป็นระดับผู้บังคับบัญชาทำหน้าที่ในส่วนของปลัดเองหรือว่าผู้อำนวยการกองเองอะไรอย่างเงี้ยกลับต้องมาโดนวินัยร้ายแรงวินัยร้ายแรงนี่มันมีแค่2สถานเองนะคะก็คือไล่ออกกับปลดออกเท่านั้นเอง
ค่ะ
ถ้าไล่ออกนี่คือจบเลยบำเหน็จบำนาญไม่ได้รับอะไรเลยแล้วก็ถ้าปลดออกนี่ก็ยังพอได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็โดนหมดคณะกรรมการตรวจรับพัสดุกับเรื่องผู้ควบคุมงานเนี่ยค่ะก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะที่เราแจ้งไปนะคะ
ค่ะอยากให้ฝากอะไรทิ้งท้ายสักนิดนึงค่ะเรามีเวลาอีกประมาณสักไม่ถึง1นาทีนะคะเชิญค่ะ
โอเคค่ะคือตรงนี้เนี่ยก็ขออนุญาตนิดนึงพอดีสืบเนื่องในระยะเวลา1นาทีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เป็นหน่วยงานเป็นข้าราชการไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นหรือข้าราชการของส่วนราชการเนี่ยอยากให้เห็นถึงคนที่มีความรู้ความสามารถจริงๆเพราะระเบียบตัวใหม่เนี่ยระเบียบกระทรวงการคลังที่ออกมาใหม่เมื่อปี 60 นะคะเรื่องของการจัดซื้อจ้างให้การพัสดุเนี่ยรวมทั้งพรบ มันจะมีเรื่องของโทษทางอาญาอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือคุณต้องมีความรู้ความสามารถถ้าคุณไม่มีความรู้จริงๆคุณต้องตั้งคนอื่นขึ้นมาเป็นคณะกรรมการตรวจรับพัสดุเป็นผู้ควบคุมงานเพราะถ้าไม่งั้นระเบียบตัวนี้เขาจะไม่เปิดโอกาสให้คุณจ้างอันนี้มันจ้างได้ถ้าเกิดคุณไม่มีความรู้จริงๆแต่ไม่ใช่ว่าไปทำแล้วไปดำเนินการเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับผู้รับจ้างไอ้อย่างเงี้ยโดนแน่นอนชัดเจนและอีกเรื่องนึงที่น่ารักมากคือประชาชนเนี่ยค่ะในพื้นที่นั้นพอสตง.เข้าไปตรวจสอบแล้วไปถามเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าทุกคนช่วยกันสอดส่องดูแลรักษาเงินแผ่นดินเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าไอ้อย่างเงี้ยแพนน่ะมาตั้งที่ที่ของเขาเขาจำได้เลยช่วงนี้อุ้ยตุลามยังไม่เสร็จคนในพื้นที่เนี่ยบอกได้เลยแต่ว่าเป็นเจ้าของพื้นที่ที่เขาใช้แพนที่ไปสร้างแพนที่ทำปูนนะคะเขาก็เลยจำแม่นแต่สิ่งหนึ่งก็คือถ้าประชาชนช่วยกันสอดส่องดูแลเนี่ยจะเห็นเลยว่าไอ้ผู้รับจ้างเนี่ยดำเนินการถูกต้องแล้วหรือไม่อันนี้ก็ต้องช่วยกันนะคะไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนมันก็คือภาษีของประชาชนทั้งนั้นล่ะค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ วิทยากรของเราค่ะ ผู้ตรวจเงินแผ่นดินสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่ 12 นะคะ คุณชัชพรพินทุวัฒนะนะคะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราด้วยเวลาที่จำกัดค่ะ วันนี้เราคงต้องลากันไปก่อนนะคะ ท่านผู้ตรวจชัชพร
ค่ะ
คุณธนภัทรปัญญาเฟื่องและดิฉันนันประภัสลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ติดตามรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์